ฟันหลงเป็นโรงงานเล็กๆที่ผ่านมาแล้ว สี่ รุ่น ได้รับการอบรมเพื่อตอบสนองนโยบายการเกษตรของรัฐบาล ช่วยรัฐบาลเก็บรวบรวมเมล็ดข้าว ทำการอบแห้งข้าวโพดชนิดแข็ง และจัดตั้งพื้นที่ระดับมืออาชีพสำหรับผลิตและขายข้าว เลือกใช้วิธีเพาะปลูกธรรมชาติ ผลิตข้าวคุณภาพสูง แปรผันเป็นแชมป์ข้าว ตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดัง จนกลายเป็นยี่ห้อที่ผู้คนต่างรู้จักกันอย่างทั่วถึง ได้รับความมั่นใจและคำชื่นชมจากผู้บริโภคอย่างกว้างขวาง หลังจากไต้หวันเข้าร่วม ดับเบิลยู ที โอ แล้ว ได้ส่งผลกระทบต่อข้าวท้องถิ่นของไต้หวัน เราจึงนำกระบวนการจัดการเป้าหมาย พี ดี ซี เอ มาใช้เพื่อเผชิญกับภัยคุกคามนี้ เน้นคุณภาพสูงและการเพาะปลูกอย่างธรรมชาติ เพื่อสร้างความแตกต่างจากตลาดของข้าวแบบดั้งเดิม อยู่ร่วมกันและชื่นชมความสำเร็จไปกับเกษตรกร สร้างชุมชนชีวิตขึ้น คอยปลูกฝังให้เกษตรกรเห็นความสำคัญของการผลิตข้าวคุณภาพสูง ร่วมมือกับชาวนาจัดตั้งพื้นที่ผลิตและขายข้าวอย่างเชี่ยวชาญ ร่วมมือและสู้ไปด้วยกัน ลบล้างแนวคิดสมัยเก่าที่เน้นแต่ผลผลิตสูง พยายามเดินไปสู่ทางของตนเอง เริ่มจากควบคุมคุณภาพต้นอ่อนจากหน่วยการผลิต ไม่พ่นยาฆ่าแมลงเพื่อให้เป็ดอยู่ร่วมกับข้าวได้ กำจัดหญ้าด้วยแรงคน ไม่ใช้ปุ๋ย ใช้วิธีการเพาะปลูกที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับข้าวที่อร่อย สุขภาพดี ปลอดภัย และไม่มีสารตกค้าง ในช่วงที่เปลี่ยนมาใช้วิธีเพาะปลูกธรรมชาติ ก็กังวลว่าเกษตรกรจะใช้ปุ๋ยเพื่อเพิ่มผลผลิต จึงเข้าทุ่งนาตรวจดูอย่างสม่ำเสมอ ควบคุมทุกกระบวนการอย่างดี เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพทำการปรับปรุงเทคนิคการผลิตและคุณภาพข้าวอย่างต่อเนื่อง ปี สองพันเจ็ด ได้รับใบเซอร์ ที เอ พี ด้านการผลิตและขายประเภทนาข้าวเป็นใบแรกในประเทศ ปี สองพันสิบ ผ่านการรับรองความปลอดภัยอาหารระดับสากล ไอ เอส โอ สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ และ เอช เอ ซี ซี พี ผู้บริโภคสามารถค้นหาข้อมูลตั้งแต่การเพาะปลูก จนถึงการวางขายได้ สามารถรับประทานอย่างวางใจ เราคว้าแชมป์การประกวดข้าวระดับประเทศ ได้รางวัลข้าวชั้นดีและติดหนึ่งในข้าวคลาสสิก สิบ อันดับของประเทศ มีการแย่งซื้อแชมป์ข้าวฟันหลง ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล รักโลกและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดต้นทุนการอบแห้งในปริมาณมาก เพื่อให้ได้คุณภาพข้าวที่ดียิ่งขึ้น ฟันหลงใช้เครื่องอบแห้งเมล็ดพันธุ์ร่วมเตาเผาแกลบ SUNCUE ใช้แกลบที่ได้ฟรีจากการเก็บเกี่ยวข้าวทำเป็นเชื้อเพลิง เพื่อทดแทนน้ำมันดีเซลที่เป็นพิษต่อสภาพแวดล้อม ทุกๆปีจะอบแห้งข้าวเปลือกและข้าวโพดกว่า สามหมื่น ตัน สามารถลดการใช้น้ำมันดีเซลกว่า หกแสน ลิตร ตอนนี้ได้ซื้อระบบเครื่องอบแห้งและเตาเผาแกลบครบวงจร SUNCUE มาเป็นจำนวน หก ชุดแล้ว ใช้เตาเผาแกลบผลิตลมร้อนที่สะอาด และเทคโนโลยีอุณหภูมิคงที่ ใช้อุณหภูมิต่ำเพื่อคงความสดและแห้ง อัตราข้าวแหกต่ำ อัตราสีข้าวสูง ทำให้ลักษณะข้าวสวยงามมากขึ้น เราใช้ระบบเครื่องอบแห้งและเตาเผาแกลบครบวงจร SUNCUE ทำให้ข้าวที่ผ่านการอบมีคุณภาพดีขึ้น มีความหอมของกลิ่นข้าวธรรมชาติ ประหยัดต้นทุนและเป็นธรรมชาติ ประหยัดพลังงาน ลดคาร์บอน รักโลก ฟันหรง ดูแลข้าวที่ลูกค้ารับประทานด้วยความจริงใจ เสมือนเป็นข้าวที่ตนรับประทานเอง ให้ผู้บริโภคได้รับประทานข้าวสดใหม่ สุขภาพดี ปลอดภัย ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ความลำบากของเกษตรกรเราเข้าใจดีกว่าใครๆ ฟันหรง เชื่อมั่นในความคิดที่ว่า การดูแลคุณภาพข้าวอย่างตั้งใจ คือการตอบแทนเกษตรกร ให้เกษตรกรปลูกข้าวอย่างตั้งใจ โดยไม่ต้องกังวลใดๆ ไม่ต้องกังวลด้านการขาย ขอให้ทุกคนช่วยกันซื้อข้าวคุณภาพดีฟันหรง เพื่อสนับสนุนเกษตรกร กำลังใจและคำชื่นชมจากผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง เป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้ฟันหรงเติบโต